เรื่องของการทำธุรกิจให้ยั่งยืน แล้วก็คุณประสงค์รุ่งสมัยทองเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นผู้ที่มาให้ความรู้ความเข้าใจกับเราในเรื่องนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้คุณประสงค์อยู่กับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณท็อป
ครับ สวัสดีครับคุณอุ้ยครับ
ค่ะ เป็นไงคะคุณประสงค์ว่าโอ้โหเรื่องเยอะในรอบสัปดาห์นี้
<laughs> หลากหลายเรื่องเหลือเกินครับ เราก็
ใช่ค่ะ
เราก็ได้คุยกันในเรื่องของแบรนด์บุคคล แบรนด์องค์กร
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ การพัฒนาแบรนด์ให้เกิดความยั่งยืนอะไรต่างๆก็เยอะ
ค่ะ ค่ะ ใช่
ทีแรกทีแรกนึกว่าจะคุยเรื่องการเมืองไม่อยากคุยเลยครับคิดว่าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ <laughs> จริงๆมันมีเรื่องน่าคุยเยอะนะครับ เรื่องการเมืองอย่างเช่นถ้าเรามอง่ในเป็นเป็นเรื่องของ
ใช
branding จริงๆเรื่อง
ใช่ค่ะ
การเลือกตั้งผู้ว่าซึ่งรอบนี้เนี่ยโหคึกคักน่าดูยี่สิบเก้าสามสิบคนกัน
จริงค่ะ จริงจริงๆอยากให้คุณท็อปคุยเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ
นะครับ มันจะสุ่มเสี่ยงไปไหม
<laughs>
เดี๋ยวจะหาว่าเราเชียร์คนนั้นเชียร์คนนี้อะไรเงี้ย
เออเดี๋ยวพูดถึงคนนึงไม่พูดถึงอีกคนไม่ได้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
เออแล้วก็ตั้งสามสิบกว่าคนเนี่ยค่ะ <laughs>
แล้วกว่า ไม่น่าจะทันนะครับ ไม่น่าจะทันวันเลือกตั้ง ก็ก็เลยคิดว่าข้ามไปดีกว่า แต่ก็
อ่า
มีเรื่องให้มองเยอะนะครับ ลองลอง
ค่ะ
คุณผู้ฟังอาจจะคุณอุ้ยเองอาจจะลองมองเรื่อง
ใช่ใช่
เลือกตั้งให้เป็นเรื่องของ marketing เป็นเรื่องของแบรนด์แล้วก็จะเห็นเรื่องสนุกสนุกเยอะนะครับ
อื มอืม ค่ะ โอ้เราจะเห็นว่าอยู่ในอยู่ในแคมเปญการเลือกตั้งเยอะมากเลยนะคะเรื่องของการ
ก็ ใช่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 
ไม่ว่าจะเป็นเอาแคมเปญเอาการตลาดมาใช้ในเรื่องของการหาเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่เรื่องของการใช้สื่อโฆษณาการทำ
อืม
เยอะนะครับ เรื่องของการทำ
ค่ะ
speech ทำอะไรต่างๆ ผมว่ามีหลายเรื่องการ
ใช่ ใช่ค่ะ
น่าสนุกมากน่าสนุกมากเอาไว้หาโอกาสคุยกันแบบหลังเขาเลือกตั้งไปแล้วดีกว่า
จริง เราจะคุยกว้างๆเออดีค่ะดีค่ะ <laughs> ไม่สุ่มเสี่ยงดี
ดีไหมฮะ ดีไหมฮะ
ค่ะได้ค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะข้ามข้ามไปแล้วคุยเรื่องอื่นกันก่อน
ได้ค่ะ
ก็ วันนี้อยากจะลองชวนคุยดูหลายๆครั้งอาจจะบอกว่าเออผมยกตัวอย่างมาเป็นแบรนด์ต่างประเทศเป็นองค์กรหรือแม้กระทั่งบุคลากรเป็นเซเลบริตี้เป็นผู้ที่มีคนรู้จักกันอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
วันนี้ก็เลยพานไปนึกถึง แบรนด์ที่ ที่เป็นสินค้าหรือธุรกิจที่ดูไม่น่าจะทำแบรนด์ได้อะไรเงี้ยนะครับ
อืมอืม
พอดีช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอย่างช่วงสงคราม ยูเครนรัสเซียเนี่ย
ค่ะค่ะ
เราจะเห็นว่าทุกครั้งที่เกิดสงครามเนี่ยคุณอุ้ยคงสังเกตเห็นว่า อันดับหนึ่งเลยที่ราคาจะขึ้นทันทีเลยคือทอง
อืม
ถูกไหมฮะใน
ค่ะ
ในประวัติศาสตร์ตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันเนี่ยเวลาที่มีสงครามเกิดขึ้นไม่ว่าเป็นที่ไหนในโลกเนี่ยเขาจะเริ่มตุนทองกัน
อาใช่ใช่ใช่
นั้นราคาทองจะขึ้นเยอะเลยเวลามีสงครามเพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเงินทองจะใช้งานได้ไหม
ใช่ อืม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 
เดี๋ยวเกิดเงินถูกด้อยค่าไปประเทศนั้นประเทศนี้
อืมใช่คือทองจะเป็นสินทรัพย์ที่คือเปลี่ยนเป็นเงินก็ง่ายในขณะเดียวกันก็เป็นสินทรัพย์ที่เอ่อเขาเรียกอะไรมีคนไว้เนื้อเชื่อใจเยอะมาก
ทุกคนก็ อ่า ถูกต้องถูกต้องคือคือทองในภาษานักลงทุนหรือนักการเงินก็จะเรียกเป็น
ค่ะ
safe haven
ค่ะ
ถูกไหมครับเป็นเป็นเพราะว่าทุกๆประเทศเนี่ยเอาเป็นว่าเกือบทุกประเทศในโลกเนี่ยการที่จะมีเงินตราออกมาใช้ได้เนี่ยก็ต้องมีคล้ายๆกับมีทองคงคลัง
ใช่ค่ะ อา ใช่
อ่านะครับยกเว้นมหาอำนาจอเมริกาก็ปั๊มเพลินเลยนะครับก็
<chuckles> อื
นะครับก็ทุกประเทศต้องมีทองคงคลังเพราะฉะนั้นทองจึงจึงเปรียบเสมือนสินทรัพย์ที่
ม
คุณผู้ชมคำว่าแปลงเป็นเงินได้ง่ายคือคือคือใกล้เคียงเงินสดที่สุดแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะใช่
ไม่มีเงินไปซื้อของเวลาสมมติต้องข้ามประเทศข้ามน้ำเปลี่ยนพรมแดนไปคุยกับคนไม่รู้จัก
อื มๆๆ อืมปลดทองได้ <chuckles>
ทองเป็นสิ่งที่ทุกคนยอมรับ อ่าคือเอาทองมีมีอยู่บนตัวเนี่ยถอดมาแลกเป็นของได้แน่นอน
เอาเอาท ปลดทองจากตัวเราไปแลกได้
ใช่แต่เพราะฉะนั้นช่วงสงครามเนี่ยก็เห็นว่าทองขึ้นและที่ผ่านมาก็ขึ้นจริงๆนะครับเราเห็นว่าทองทั่วโลกขึ้นหมดนะครับ
อืม ใช่ ค่ะเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงด้วยค่ะ
จริงๆก็กลายเป็นเรื่องของการเก็งกำไรด้วยเป็นเรื่องของการลงทุนด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในช่วง อาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นเรื่องที่น่าแปลกสงครามไม่มีทีท่าจะหยุดนะครับสงครามก็ยังดูหนักหน่วงขึ้นทุกที
ตอนนี้ร้อนขึ้นมาอีกแล้วค่ะอืม
ใช่แต่ปรากฏว่าทองตก ทองตกนะครับทอง
อืมอืม
ราคาทองตกทั่วโลก
ล ลดลงใช่ค่ะ
นะครับ ลดลงเยอะเลยถ้าเกิดใครลงทุนอยู่ก็จะอาจจะบอกอ้าวสงครามจะเลิกแล้วเหรอหรืออะไรจริงๆก็
อืมอืม <chuckles> ยัง
ก็ก็ยังครับแล้วก็ดูซีเรียสขึ้นเรื่อยๆด้วยซ้ำ
ค่ะ
แต่อันนี้ก็เป็นเป็นเขาเรียกว่ามันมีกลไกของ
อืม
อ่าระบบการเงินของโลกเข้ามาเกี่ยวพันก็ทำให้ราคาทองมันไม่วิ่งไปตามสถานการณ์ที่มันควรจะเป็น
อื ม ค่ะค่ะ
ทีนี้ที่ชวนคุยเรื่องทองคืออย่างนี้ครับคือถ้าเราพูดถึงทองจริงๆเนี่ยเราจะเห็นว่า ทองมันก็คือทองอ่ะ
อืม
ใช่ไหมครับทองเอาเป็นว่าทองถ้ามันเปอร์เซ็นต์เท่ากันน่ะมันก็คือทองเหมือนกันหมด
ค่ะค่ะ
แต่เป็นเรื่องน่าแปลกนะครับเวลาที่เราเห็นว่าเวลาทองขึ้นเยอะๆลงเยอะๆหรือมีความเปลี่ยนแปลงเยอะๆเนี่ย แล้วคุณอุ้ยอาจจะลองดูข่าวทีวีก็ได้เกือบทุกช่องนะครับจะไปถ่ายร้านทอง
ใช่
แล้วแล้วก็จะเห็นคิวยาวมากที่แถวแถวเยาวราช
โอ้โฮตอนช่วงขึ้นครั้งแรกนี่แบบว่า
นะครับ
ยาวไป ล สอง บล็อกเลย คุณ คุณ ท็อป
ใช่ใช่แต่เกือบเกือบทุกช่องเกือบทุกข่าวจะไปถ่ายอยู่ร้านเดียวกันนะครับ
อา ๆ
แปลกมากคือร้านอื่นก็ทำไมมันไม่ขึ้นหรือไงมันก็ขึ้นเหมือนกันหมดนะลงก็ลงเหมือนกันหมด
<chuckles> ทำไมไม่ไปคิวร้านอื่น
นะครับ
อะไรงี้ใช่ไหมคะ?
อืมแล้วก็ อะไรนักข่งนักข่าวทีวีก็พากันไปถ่ายอยู่อยู่อยู่ร้านเนี่ยเราเราไม่ต้องพูดที่ร้านมั้งนะผมว่า
อื ม ๆ ๆ ค่ะเออ
เดี๋ยวจะกลายเป็นโปรโมทให้เขา
อา
นะฮะแต่แต่ความเป็นจริงคือเอ๊ะ ทองร้านนี้มันไม่เหมือนทองร้านอื่นเหรอหรืออะไร
อืมอืม
นะครับก็เป็นเรื่องน่าแปลกใจเพราะฉะนั้นถ้าเรากลับมาพิจารณาจริงๆเอาเป็นว่าในช่วงที่ทองไม่ได้คึกคักเนี่ย
ค่ะ
ร้านอื่นๆเนี่ยก็ไม่ค่อยมีคนหรอกครับแต่ร้านนี้ก็คนเยอะเหมือนเดิมและเป็นร้านที่มีหลายสาขาด้วย
อา ใช่ๆ ใช่
นะครับ ดูเหมือนจะเป็นร้านแรกที่มีสาขาในห้างสรรพสินค้าด้วยซ้ำไป
อา
หลังจากนั้นก็เริ่มเริ่มมีร้านทองร้านอื่นก็ไปห้างสรรพสินค้ากัน
ค่ะ
งั้นถ้าเรามาพิจารณากันจริงๆเนี่ยเราจะพบว่าทองเนี่ยดูเหมือนเป็น ถ้าในภาษาของของ เศรษฐศาสตร์ก็จะเป็นเรียกว่าเป็น commodity เป็นสินค้าที่
ค่ะ
ไม่มันมันแทบจะไม่มีความแตกต่างกันอะเอาทองแท่งหนึ่งของร้านนั้นกับทองอีกแท่งถ้าไม่เห็นยี่ห้อมาวางอยู่มันก็มันก็แยกไม่ออกเนาะ
อืม อืม มันก็ทองไหม <chuckles>
เออมันก็แยกไม่ออกแล้วทำไมทำไมคนถึงให้ความไว้เนื้อเชื่อใจในทองร้านนี้
อืมอืม ค่ะ
ทุกๆครั้งที่เราจะเห็นว่ามีข่าวสารหรือจะเป็นชีวิตประจำวันของคนซื้อขายเขาก็จะเป็นร้านนี้แหละครับที่คนเยอะกว่าร้านอื่นๆนั่นนั่นคือสิ่งที่เราเรียกว่าแบรนด์
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
นะครับหลายครั้งที่ผมพยายามพูดว่าคำว่าแบรนด์แปลว่า
อืม
reputation แบรนด์แปลว่าชื่อเสียง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามาพิจารณาเรื่องของทองซึ่งเป็น commodity product เนี่ยเราจะเห็นว่าแม้ว่าสินค้าที่อาจจะดูไม่มีความแตกต่างกันเลยเนี่ย
ค่ะ
reputation ของร้านเขาชื่อเสียงที่เขาสั่งสมมามันน่าจะมีผลเนาะ
อืม ใช่
ต่อทำให้เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจว่าเอาละ
ใช่
ซื้อจากร้านเนี่ยยังไงหนึ่งคงได้ทองดีแหละทองแท้แน่ไม่ต้องห่วง
ค่ะอา
นะครับ
ค่ะ
เวลาเดือดร้อนเนี่ยเอามาขายเนี่ยก็
อื ม ๆ
น่าจะขายได้ดี
ก็รรับซื้อหรือว่ารับ
นะครับ
หรือว่าเวลาขายออกเนี่ย ราคาไม่ ไม่ อ ไม่มากนักอะ ไม่ ไม่ ไม่ต่ำกว่าราคาตลาด อะไรเงี้ย
คือในความเป็นจริงเนี่ยต้องต้องเรียนก่อนนะว่าทองในเมืองไทยเนี่ยผมไม่รู้ต่างประเทศเป็นยังไงนะแต่ว่าในเมืองไทยเนี่ยราคาทองถูกควบคุมโดยสมาคมผู้ค้าทองอยู่แล้ว
สมาคมผู้ค้าทอง อือฮึ
ซึ่งก็จะเป็นเรทจริงๆเอาจริงว่าผมมันก็เกือบทุกร้านขายราคาเดียวกันหมดแล้วครับ
<chuckles>
ใช่ไหมครับประเด็นคือผมไปทราบมาว่า
ค่ะ
ทองทองที่เป็นร้านเนี่ยเขาก็จะมีประทับตาตอกยี่ห้อลงไปบนบน
อา
บนห่วงใช่ไหมครับ
ค่ะ
เวลาที่เอาทองร้านเนี่ยไปขายร้านอื่นๆเนี่ย ร้านอื่นรับซื้อหมดนะครับ
ค่ะ
อ่าแต่ถ้าเอาทองร้านอื่นไปขายร้านอื่นที่ไม่ใช่ร้านของเขาเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรับกัน
อื ม ๆ
แสดงว่าในแวดวงร้านทองเองเนี่ยก็เชื่อถือในแบรนด์ของร้านร้านนี้ด้วย
อา
นะครับแล้วถ้าเอาทองของร้านนี้ไปขายที่ร้านเขาเขารับซื้อแต่ถ้าเอาของร้านอื่นไปขายร้านเขาเขาไม่รับนะครับ
อืม อื ม ๆ ค่ะ
เพราะฉะนั้นประเด็นเนี่ยมันเป็นประเด็นที่พูดถึงความชัดเจนเลยว่าจริงๆเราจะแยกอะไรไม่ได้เลยนะครับ
อาค่ะ
แต่แบรนด์เกิดเรื่อง reputation ที่เขาสร้างสมกันมาเรื่องความไว้เนื้อเชื่อใจว่า
ค่ะ ค่ะ
เป็นทองที่ดีจริงนะครับ
อืม
รับซื้อนะครับแล้วคุณซื้อจากร้านเขาคุณไปขายที่ไหนทุกคนก็รับซื้อหมดเพราะว่า
อื ม
เขาเองก็คงได้รับความ ไว้เนื้อเชื่อใจ
ค่ะใช่
ได้รับการยอมรับนับถือในในอุตสาหกรรมเดียวกันแม้กระทั่งคู่แข่งที่เป็นร้านอื่นๆด้วยซ้ำเนี่ยซึ่งอันนี้ผมว่ามันทำให้เห็นภาพชัดเจนว่า
ใช่ค่ะ
ใน product ที่อาจจะแยกแตกต่างเรื่องอื่นๆไม่ได้เลยเนี่ย
อืม
reputation branding ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่ทำให้
ค่ะ
เราอยู่ได้นานเราอยู่ได้อย่างอย่างได้รับการยอมรับนับถือ
ยังอืม ใช่
นะครับซึ่งผมคิดว่าไอ้การสั่งสมผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ร้านนี้เขาตั้งมากี่ปีนะครับน่าจะนานมากอ่ะ
ค่ะ <chuckles>
ก็ก็คงสร้างสมสิ่งดีๆเอาไว้เยอะ
ใช่ค่ะ
นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งพอดีเห็นเหตุการณ์ช่วงนี้ทองมันขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็คิดว่าเออมันเป็นเรื่องน่าสังเกตนะครับว่าเอ๊ะทำไมข่าวทุกช่องก็ไปถ่ายแต่ร้านเนี้ยนะไม่เห็นถ่ายร้านอื่นเลยนะครับจริงๆเขาก็ไม่ได้เป็นนายกสมาคมเขาไม่ได้
ใช่ <chuckles> อืม <chuckles> อื
นะครับแล้วพอไปนั่งดูในรายละเอียดก็ปรากฏว่าร้านนี้เองเนี่ยก็ไม่ได้เพียงแต่การขายทองเขาไม่ได้ขายเป็น
มๆ
traditional อย่างเดียวเขาก็มีการขายทองผ่านแอปพลิเคชัน
ค่ะ ใช่ ใช่ เดี๋ยวนี้ก็มีเยอะมาก
คือกลายเป็นว่า อ๋อเขาเขาก็เข้าไปแล้วก็มี development ของธุรกิจเขาเนี่ยกว้างขวาง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนหนึ่งผมเชื่อว่าการที่ทำอย่างนี้ได้เนี่ยก็ต้องแปลว่าเขาได้รับการยอมรับในเรื่องของแบรนด์ไว้เป็นอย่างดี
อื ม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าไอ้เรื่องการให้ความสำคัญกับเรื่องของแบรนด์ไม่ว่าเราอยู่ในธุรกิจอะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นตัวอย่างของ commodity เราจะเห็นอีกหลายๆธุรกิจสมัยก่อนตอนตอนผมเด็กๆผมไม่เคยเชื่อนะครับว่าข้าวสารเนี่ยจะมาขายเป็นยี่ห้อได้
อืม อา
ใช่ไหมคือแต่ก่อนตอนผมตอนผมเด็กซึ่งหลายๆท่านที่ฟังอยู่คงยังไม่เกิดนะครับก็เวลาไปซื้อข้าวเนี่ยผมก็ไปซื้อร้านแถวๆบ้านนะครับแล้วเขาก็ใส่กระสอบอยู่แล้วก็ซื้อไปซื้อกระป๋อง
ค่ะ เออเป็นกระสอบ
สองกระป๋องอะไรเงี้ยโอ้แต่ก่อนไปซื้อซื้อเป็นกระสอบไม่ไหว <laughs> ซื้อเป็นกระป๋องกระป๋อง
<chuckles> อา
นะครับแล้วเขาก็ตักมาแล้วเราก็เอามาทานแล้วก็ไม่ได้รู้ว่าจะต้องมียี่ห้อ
ๆ อืม
นะครับวันดีคืนดีก็มียี่ห้อทุกวันนี้ก็กลายเป็นว่าข้าวสารเนี่ยก็ซื้อกันเป็นยี่ห้อหมดเลย
ค่ะ ใช่
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งถามว่าเอาจริงๆนะเอาถ้าเป็นแบบข้าวสารในเกรดเดียวกันราคาพอๆกันเนี่ยเอามา
ค่ะ
เทใส่ให้เราเลือกเราก็เลือกไม่ถูกนะว่าอันไหนคืออันไหนนะครับ
<chuckles> แต่เราบอกได้ค่ะว่าอันไหนอร่อย <chuckles>
อ่าถูกไหมในความเป็นจริงก็คืองั้นเราแสดงว่าต้องมีความเชื่อถือในแบรนด์นั้นๆเห็นเห็นอยู่ว่าอ๋อถ้าเป็นแบรนด์นี้เราเชื่อถือว่าเราเคยซื้อไปทานแล้วมันอร่อยซื้อไปทานแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม อา ใช่ๆ
ไม่มีเม็ดหักเยอะไม่แข็งไม่มีมอดไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะคือแล้วแต่คนชอบด้วยนะคะ อืม
ใช่เพราะฉะนั้นสินค้าประเภทที่อาจจะแยกแบรนด์ไม่ได้เลยเนี่ยมันก็ยังมีความสำคัญในเรื่องของ branding อยู่
เออ
นะครับ
ใช่ๆ
หรือเป็นอีกกลุ่มสินค้าหนึ่งก็คือ กระดาษกระดาษ เอ สี่ กระดาษสีขาวๆเนี่ยครับ
ค่ะ ๆ
อันนี้อาจจะไม่นานมากนะครับแต่ในสมัยก่อนเนี่ยโอ้กระดาษ เอ สี่ ใครจะไปเชื่อว่าต้องมีแบรนด์
เออ เราซื้อกันยังไงคะสมัยก่อน
นะครับ แต่ก่อนก็ซื้อมาเป็นห่อๆเนี่ยแหละครับแต่ไม่รู้ว่ามันเด็กผมก็จำไม่ได้ละเอียดแต่ก็จำไม่ได้ว่ามันเคยมียี่ห้อ
<chuckles>
นะครับ
อืม
แล้วก็มีอันนี้อันนี้พูดได้ไหมก็อย่าไปพูดเลยนะครับก็มีแบรนด์นึงอยู่ๆก็ก็ผลิตขึ้นมาแล้วก็แล้วก็บอกว่า
<chuckles> แล้วก็ ใช่ แล้วแล้วก็โฆษณาด้วย
ติดยี่ห้อลงไป
อืม
โอ้โฆษณาใหญ่เลยนะครับโฆษณาแบบแล้วก็บอกว่ากระดาษเขาเนี่ยไม่เขาเรียกอะไรไม่ไม่โกงความหนานะ
ค่ะ อา อืม
นะครับเอาไปเอาไปถ่ายเอกสารแล้วก็ไม่ติดนะ
ใช
นะครับ
่
คือแล้วเราก็เชื่อถือแล้วเราก็คิดว่าจากนี้ไปเราซื้อกระดาษ เอ สี่ เราก็ต้องเลือกแบรนด์
เออเราก็มักจะมองแบรนด์นี้ก่อน
นะครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมครับซึ่งถามว่าเอาจริงๆเนี่ย ถอดยี่ห้อมันออกมาวาง แผ่นต่อแผ่นบางทีก็เราก็แยกไม่ออกนะครับว่ามันเป็นของแบรนด์อะไร
ค่ะ ใช
นะครับ
่
นั่นจะเห็นว่า เอ่อ power ของแบรนด์เนี่ยมันมันมันมีมากจริงๆแล้วแบรนด์มันจะเกิดขึ้นได้มันมันจะต้องสร้างสมมันจะต้องเป็น
อืมอืมอืม มัน เออใช่ มันต้องใช้เวลา
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
บางอย่างเราไม่สามารถแยกแยะได้ในตอนที่เราใช้งาน product นั้นจริงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราไม่สามารถแยกได้เลยว่ามาจากที่ไหนอย่างไรแต่
อืม
ตัวหีบห่อซึ่งบ่งบอกให้ความเป็นแบรนด์เนี่ยเขาจะบอกเราแล้วเราก็จะเชื่อถือจากสิ่งนั้น
ค่ะ อา ใช
ร้านขายท่องตัวร้านก็คือแบรนด์นี่แหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นว่า
ใช่ค่ะ
แบรนด์จึงเป็นเรื่องสำคัญไม่ว่าคุณจะอยู่ในธุรกิจอะไรนะครับอย่าไปคิดว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันมันแยกไม่ได้หรอกมัน
อืม อืม
มัน มันแยกไม่ออกหรอกนะครับ
ค่ะ
โอ้เราเห็นเลยครับว่าถ้าเป็นข้าวหลามต้องร้านนี้นะครับถ้าเป็นกะละแมต้องร้านนี้นะครับถ้าเป็นขนมสอดไส้ต้องร้านนี้สมัยก่อนมันจะแยกได้เหรอครับก็แยกไม่ได้
เออ ว้าย เดี๋ยวนี้ยังมีแบบว่าปลาร้าค่ะ คุณท็อป
ใช่ไหมฮะโอ้ปลาร้านี่ตอนนี้ได้ข่าวว่าจะเป็นสินค้าส่งออก
เขาแยกแม่อะไรต่อ แม่อะไร
ใช่ไหมฮะ เขากันว่ากันว่าปลาร้าเนี่ยกำลังถูกพิสูจความเป็นอูมามินะครับคือเขาบอกว่าสินค้าหรืออาหารญี่ปุ่นเนี่ยใส่อ่าเรียกว่าเป็นผงชูรสแล้วกันนะครับซึ่ง
อื ม ค่ะค่ะ
ผงชูรสที่ รสชาติผงชูรสเขาเรียกรสชาติอูมามิ
อา
แล้วเราก็ใช้คำว่าอูมามิสำหรับคำว่าอร่อยไปละเราไม่รู้มันคือรสชาติอะไรหรอกแต่ว่าถ้ารสชาติแบบเนี้ยมันอูมามิ
อร่อย อืม
เขาว่ากันว่าประเทศไทยในปลาร้าเนี่ยกำลังถูกพิสูจว่าเป็น
อืม
รสชาติอูมามิของคนไทยื
อ ม
ใส่ไปในอะไรก็อร่อยนะครับ
<chuckles>
แล้วกำลังอันนี้เป็นผมเพิ่งฟังข่าวเรื่องนี้มาเมื่อสักวันสองวันนี้เองเพราะกำลังพิสูจกันอยู่ว่า
ค่ะ
เป็นการได้รับการยอมรับในระดับโลกนะว่า
อืมอือฮึ
ถ้าใส่น้ำปลาร้าคือคงคงไม่ได้ใส่เป็นตอนๆลงไปทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับหมายถึงว่าการเอาอ้าเอาน้ำใช่ไหมครับใส่น้ำปลาร้าเอาน้ำปลาร้าไปใส่ตรงไหนก็ทำให้รสชาติเนี่ยของอาหารดีขึ้นทันที
อาใส่น้ำอะ เออเดี๋ยวนี้เขามีน้ำ ค่ะ ใช่ๆ
นะครับ
อืม
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับผมคิดว่า ถ้าเรามองในธุรกิจที่เราทำในทุกๆเรื่องที่เราทำอยู่เนี่ย อย่าไปกังวลครับทุกเรื่องสร้างแบรนด์ได้ทุกเรื่องเนี่ยสามารถสร้างความ
อืมอืม
น่าเชื่อถือได้แต่อย่าลืมว่าสิ่งเหล่านี้ต้องเป็นสิ่งที่ทำ
ค่ะ
ย้ำแล้วย้ำอีกทำอย่าง
ใช่ ใช่
มีความยั่งยืนมีความมีความถี่ในการทำ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็ก็อยากย้ำว่าครับว่าไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรครับคุณจะขายข้าวโพดคุณจะขายกล้วยแขกคุณจะขายอะไรก็ตามครับทุกอย่างเป็นแบรนด์ได้ครับ
อืม ค่ะ เออ เออ เรียกว่าตอนนี้ทุกคนต้องแบบว่า ต้อง ต้อง อือ หันกลับมามองว่าตัวเองทำอะไรอยู่ใช่ไหมคะ?
ใช่ใช่ คือ วันนี้โลกออนไลน์เราจะเห็นว่า มันคึกคักมาก
ค่ะ
เปิดเข้าไปใน TikTok เปิดเข้าไปใน Facebook คุณจะเห็นมีคนไลฟ์ขายของกันทุกวัน
อา อา ใช
นะค่รับแต่บางไลฟ์ก็มีคนดูแค่หลัก ไม่ถึงสิบคนสิบห้าคน
อืมอืม
แต่บางไลฟ์มีคนดูถึงหลักหลายหลายหมื่นคนอย่างเงี้ยครับ
ค่ะนั่นน่ะสิ
ผมเนี่ยชอบดูอันหนึ่งคือพระเครื่อง นะครับ
อ้อ
ซึ่งผมแปลกใจมากเลยคือพระเครื่องเนี่ย บางไลฟ์ไม่มีคนดูเลยนะครับบางไลฟ์คนดูเป็นหลักหมื่นคน พระเครื่องเนี่ยผมว่า
อืม
พระเครื่องเอาเอาจริงๆก่อนนะเอาพระแบบพระเก่าๆหน่อยเนี่ย ก็คงแยกยากนะครับว่าพระของใครจะจะดูน่าซื้อกว่าพระของใคร
<chuckles>
แต่กลายเป็นเรื่องของความน่าเชื่อถือของผู้ที่มาขายผู้ที่มาผู้ที่มาไลฟ์อยู่ณเวลานั้น
ใช่ ใช่ ค่ะ
แล้วพระเนี่ยบางทีเราก็เห็นเป็นพระอะไรนะออกมาจากเกจิเดียวกันนี่แหละครับปีเดียวกันนี่แหละครับแต่ราคาที่โพสต์กันหรือพูดถึงกันเนี่ยโอ้บางทีต่างกันหลายเท่ามาก
ค่ะ อืม เขาบอกว่า
ครับ
เขา เขาพูดกันว่า จริงเปล่าไม่ทราบนะคะ เขาบอกว่า ร พระเครื่องเนี่ยราคาแบบ unlimited อะ คือแล้วแต่เลย
ถูกต้องเขาว่ากันว่าพระเครื่องเนี่ยราคาขึ้นอยู่กับความพอใจของผู้ซื้อและผู้ขาย
อืมอื
ไม่มีราคากลางอยู่จริงนะครับซึ่งถามว่าความพอใจของผู้ซื้อผู้ขายผมว่ามันมีเรื่องความน่าเชื่อถือของตัวบุคคลเข้ามาเกี่ยวข้อง
ม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งสิ่งนั้นแหละครับคือแบรนด์
อื
นะครับสิ่งนั้นแหละครับคือคือแบรนด์วันก่อนที่เราคุยกันเรื่องซอฟต์พาวเวอร์กันเนี่ยผมเห็นมีคนที่เขียน
ม ค่ะ
article เนี่ยเขาพูดเลยว่าพระเครื่องเนี่ยคือซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้แท้แท้ true ของประเทศไทยเลยนะครับ
<chuckles> ใช่ช ค่ะ
คือคือชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวจีนเนี่ยเข้ามาซื้อพระเครื่องในเมืองไทยกันเยอะมากโอ้โหคือตลาดหลักของพระเครื่องเมืองไทยนอกเหนือจากคนไทยแล้วเนี่ยจริงๆคือชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวจีนนะครับถ้าเราไปประเทศแถบนี้สิงคโปร์มาเลเนี่ยมีตลาดพระเครื่องนะครับซึ่ง
จริงเหรอคะ? ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งซอสคือเมืองไทยนะครับ
อ๋อแล้วเขาซื้อเหมือนเราไหมคะ
คนเหล่านี้เนี่ยเวลา
เขาซื้อแบบเรา แบบเดียวกับเราไหมคะ อย่างเช่น
ซื้อแบบเดียวกันอาอาจจะมีความต่างกันอยู่บ้างอย่างเช่นเอาง่ายๆครับถ้าไปสิงคโปร์มาเลเนี่ยจะเห็นว่า
รุ่นนี้ ค่ะ
ฮ่องกงสิงคโปร์มาเลเวลามาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยเขาจะมาไหว้เขาจะมาไหว้พระพรหม
ค่ะ ใช่ๆ ใช่ค่ะ
ตรงตรงราชประสงค์เนี่ยครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเเขาก็จะบูชาพระพรหม
อื
ซึ่งจริงๆพระพรหมเป็นเทพนะครับไม่ได้ไม่ได้เป็นเกจิอาจารย์ไม่ได้เป็นพระซึ่งตลาดของพวกเขาก็จะเป็นอะไรประมาณนี้อาจจะมีแนวไปทางเครื่องรางนิดๆนะครับ
ม อืมค่ะค่ะ อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ตัวเกจิอาจจะเป็นคนละเกจิกัน
ก็เหมือนกับคนไทยไปซื้อที่แบบเวลาเราไปฮ่องกง มาเก๊าอะ เราก็ซื้ออะไรเนี่ยกลับมา
พัดมาบ้างเจ้าแม่กวนอิมบ้างปี่เซียะบ้างอะไรเงี้ยครับ
ปี่เซียะเออ ค่ะ
คล้ายๆกันครับ
ใช่ไหมคะ?
ในตลาดในตลาดเอ่อย่านนี้เนี่ยเอาจริงๆเนี่ยคนที่มีกำลังซื้อสูงสุดคือจีนแล้วมาซื้อพระเครื่องเมืองไทยเนี่ยจำนวนมหาศาลมาก
ค่ะ อืมอืม
ซึ่งซึ่งเนี่ยครับผมอ่าน article ที่เขาเขียนเรื่องเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย
ค่ะ
เอ่อก็เห็นไปตามนั้นนะครับแต่ว่า
อา
เราอาจจะมองเรื่องนี้ด้วยมุมมองที่แตกต่างกันอันนี้ก็เป็นเรื่องของทัศนคติเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
บางคนก็บอกว่ามันมันไม่ใช่เรื่องที่ควรจะเอามาทำเป็นธุรกิจไหมอะไรอย่างเงี้ยกัน
<chuckles> อืม
เขาบอกว่าดินเมืองไทยแพงสุดครับก้อนนิดเดียวครับราคาหลักหลายล้าน
ค่ะ
นะครับผมเคยไปที่อิตาลีเดี๋ยวแทรกไปนิดเดียวแล้วก็ไปที่โรงงานทำแก้วอะครับที่เขามีเป่าแก้วทำแก้ว
ค่ะ อา ใช่ๆ
ปรากฏว่าเจ้าของโรงงานเนี่ยแขวนพระไทยนะครับ
อ๋อ เหรอคะ?
เขาเห็นว่าเรามาจากเมืองไทยเนี่ยเขาหยิบมาให้ดูเลยเขาแขวนเขาแต่ว่าเป็นหลวงปู่ทวด
อืม อื
เขาบอกว่าเขาเคยมาเมืองไทยแล้วเขาก็ได้บูชาแล้วเขาแขวนติดตัวนะครับแขวนติดตัว
ม โอ้ ค่ะ ก็เพิ่งทราบเนี่ย
นะครับผมก็เลยคิดว่า
อืม
อ๋อซึ่งซึ่งเอาเป็นว่าถ้าเรามองในเรื่องของ branding เนี่ยมีมีความหลากหลายครับแล้วก็มี
ค่ะ
มีเรื่องที่เราคิดว่าเราอาจจะคิดว่าทำแบรนด์ไม่ได้แต่ว่าทำได้
อืม
ถ้าเราพูดในมุมมองของ Product เนี่ยเราพูดได้หลากหลายมากครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราพูดในเรื่องของ reputation ก็หลากหลายเช่นกัน
ใช่ใช่
นะครับ
ค่ะ
ก็ไว้มีโอกาสอาจจะมาเจาะกันทีละชิ้นเลยครับจริงๆพระเครื่องก็อยากพูดนะแต่ก็แต่ก็รู้ไม่เยอะนะครับชอบชอบไปดูเพราะชอบ
ใช่ค่ะ
feel ตอนที่เขาแบบซื้อขายกันสนุกดี
เหรอคะ?
<laughs> สนุกมากเลยครับบางทีไปนั่งดูแล้วผมแปลกใจมากว่า เอ่อ พระ เขาเรียกอะไรองค์หนึ่งซื้อขายกันหลักเจ็ดแปดล้านทาง เฟซบุ๊ก เนี่ยค้าขายซื้อขายได้งงมากงงมาก
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิอันนี้อันนี้อันนี้เป็นเรื่อง เป็นเรื่องที่งงมาก แต่ แต่ตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วนะคะคุณท็อป อุ้ยอะชอบ
ครับ
ชอบ คือเมื่อก่อนนี้เขาจะมีแถววัดมหาธาตุ นึกออกไหมคะ ก็จะมีแบบ
อ่า
จะเป็น เป็นอยู่ที่พื้นเลยด้วยนะ กองอยู่ที่พื้นเลย
ใช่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 
แล้วก็แล้วก็เขาก็ต้องไปตอน ตอนแบบตีสาม คือตีสองตีสามอะไรอย่างเงี้ย ยังงงอยู่เลย
เหมือนเหมือนกับตลาดแบกดินนิดๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วต้องไปส่องกันกลางคืนทำไมอะ <chuckles>
คุณอุ้ยจะทราบว่ามันมีอาชีพอาชีพหนึ่งเดี๋ยวเวลาคงจะหมดละมีอาชีพหนึ่งครับเป็นอาชีพดำน้ำเก็บของขายซึ่งก็ทำกันทั้งหมู่บ้านเลยนะคุณอุ้ย
อือฮึ
หมู่บ้านนี้จะไม่ทำอาชีพอื่นเลยจะทำหน้าที่ดำน้ำเก็บของในในน้ำมาขาย
ค่ะ ค่ะ อา
หนึ่งในของที่เขาเก็บขึ้นมาได้คือพระเครื่อง
อ๋อ เหรอคะ
แล้วเอามาขายกันเนี่ยขายทั้งขายขายให้เซียนพระแบบ
อืม ๆ
แบบดังๆเลยกับ
ค่ะ ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งก็มาขายตามตลาดที่คุณอุ้ยเห็นเนี่ยแหละครับ
อ๋อ
ซึ่งซึ่งโอ้โหอันนี้เป็นเป็นอีกอีกหนึ่งอุตสาหกรรมที่คึกคักมากไว้มีโอกาสหรือผมมีความรู้มากกว่านี้จะเอามาแชร์ให้ฟัง
<chuckles> โอ้โฮ ค่ะ
ครับครับ
นะ โอ้โฮ หมดเวลาแล้วค่ะคุณท็อป
นั่นสิครับนั่นสิครับ
<chuckles> เออ เสียดายนะ วีกหน้าเราเจอกันค่ะ คุณท็อปคะ
ได้ครับครับผมครับคุณอุ้ยครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ